สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะพี่นุ้ย NNKChannel นะคะวันนี้นะคะพี่นุ้ยก็อยู่ในช่วงครัวสายแดกนะคะวันนี้คือมีเมนูแบบอาหารว่างนะคะมานำเสนอนะคะก่อนที่จะไปดูนะคะว่าเป็นเมนูอะไรนะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะในช่อง NNKChannel นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวันนี้พี่นุ้ยจะทำอะไรนะคะ วันนี้นะคะพี่นุ้ยก็ซื้อเกี๊ยวมานะคะคือจะทอดยังไงนะคะจะทำยังไงให้เกี๊ยวมันน่ากินแบบว่าดึงดูดให้แบบให้มีคนกินเยอะๆนะคะนี่จะทำยังไงให้มันน่ากินนะคะเดี๋ยวมาดูนะคะขั้นตอนในการทำนะคะไม่ยุ่งยากอะไรมากมายเลยนะคะเดี๋ยวพี่นุ้ยจะสอนแบบละเอียดเลยนะคะคือทำออกมาแล้วน่ากินมากนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันนะคะ แผ่นเกี๊ยวของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะมันก็จะมีแป้งนะคะแป้งเกาะเนี่ยนะคะก็เป็นแป้งเกาะอยู่บนแผ่นเกี๊ยวนะคะเราต้องทำการนะคะเอาแป้งออกนะคะขูดเอาแป้งออกนะคะเวลาเราทำนะคะคือแป้งเวลาเราไปทอดอะแป้งมันจะออกนะคะมันจะออกแล้วน้ำมันมันจะเปลืองมากนะคะขั้นตอนแรกนะคะเราต้องทำการขูดแป้งออกก่อนนะคะนี่นะคะขูดแบบง่ายๆเลยนะคะแบบนี้เลย บางคนก็สามารถใช้แปรงได้นะคะ นะคะอันนี้พี่นุ้ยเอาที่ล้างจุกนะคะล้างจุกของนมนะคะนี่คือยังไม่ได้ใช้นะคะ นะคะนี่มาขูดขูดขูดแบบนี้นะคะเราต้องขูดอ้อยออกทั้งสองด้านนะคะเห็นไหม ขนาดเกี๊ยวแผ่นหนึ่งอะเห็นไหมแป้งเยอะเหมือนกันนะคะเราต้องทำการขูดก่อน นะคะ ขูดประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะนี่ตอนนี้นะคะพี่นุ้ยขอเวลาขูดนะคะแป้งออกจากแผ่นเกี๊ยวสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ เนี่ยคะตอนนี้นะคะคือพี่นุ้ยนะคะทำการขูดนะคะนี่ไงแป้งของเรานะคะนี่แป้งเยอะมากนะคะ เนี่ยนะคะก็ประมาณครึ่งถุงนะคะนี่เป็นแบบนี้นะคะนี่เราขูดไปบ้างแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะทอดแบบเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะแล้วก็ส่วนที่เป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะคะเราจะทำการพับเป็นโบแล้วก็ทอดนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าขั้นตอนในการพับนะคะแล้วก็วิธีการทอดนะคะมันจะน่ากินขนาดไหนนะคะพับกลางแบบนี้นะคะพับกลางแบบนี้ให้ได้กึ่งกลางก่อนนะคะแล้วเราก็ทำการพับขึ้นไป นะคะ พับขึ้นไปนะคะ แล้วก็พับลงมานะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่ได้เป็นโบแบบนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะนี่ แล้วจากนั้นนะคะเราก็ทำการนะคะ เอาเกี๊ยวนะคะ อันที่พี่นุ้ยนะคะทำการตัดเป็นเส้นเล็กๆนะคะ มาพันตรงกลางให้มันเหมือนโบนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เราก็ใช้น้ำนะคะ เป็นตัวผสานนะคะ นี่ นะคะ ก็จะได้เป็นโบเป็นแบบนี้นะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ พี่นุ้ยก็ขอเวลาทำสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ เนี่ยค่ะตอนนี้นะคะ เราทำการนะคะ พับเป็นโบแบบนี้นะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ ตอนนี้พี่นุ้ยจะทำแบบเป็นเส้นๆนะคะ เราก็ทำการพับนะคะ พับแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ทำการตัดนะคะ ตัดเลย เราก็กะเอานะคะ ว่าจะเอาเส้นประมาณไหนนะคะ หลังจากตัดแล้วนะคะ เราต้องขี้ออกด้วยนะคะ ไม่งั้นเวลามันโดนลมนะคะ แป้งมันก็จะแห้งนะคะ มันก็จะกรอบ มันก็จะขาดเหมือนอันนี้นะคะ นี่ อันนี้คือแป้งที่โดนลมแล้วนะคะ นี่ เวลานั้นนะมันจะขาดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือมันยังไม่โดนลมนะคะ มันยังมีความหนึบๆอยู่นะคะ เราก็ทำการ ขี้มันนะคะ ขยายขยายให้มันเป็นเส้นๆนะคะ เวลาเราทอดนะคะ ถ้าเราไม่ขยายมันนะคะ มันจะก็จะขาดนะคะ มันก็จะเป็นก้อนๆนะคะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะคะนะที่เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการนะคะมาไว้นะคะ รวมกับที่เป็นโบของเรานะคะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการเตรียมทอดนะคะ เรามาดูกันว่าตอนทอดนะคะ ออกมามันจะหน้าตามันจะน่ากินขนาดไหนนะคะ เนี่ยคะจากนั้นนะคะ เราก็ทำการติดแก๊สเลย นะคะ แล้วเราก็จะทำการนะคะ ใส่น้ำมันนะคะ ลงไป ก็ประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ต้องรอให้กระทะร้อน นี่เลยนะ เอาไว้รองนะคะ ไว้รองน้ำมันนะคะ ตอนที่เราหยิบนะคะ หยิบเกี๊ยวนะคะขึ้นมานะคะ จากกระทะนะคะ ก็จะมีน้ำมันติดมาบ้างนะคะ เราก็ต้องมีกระชอนไว้สำหรับรองน้ำมันนะคะ จะใช้ได้หรือยังนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือยังยังไม่ร้อนจัดนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันมันร้อนจัดๆกว่านี้อีกสักหน่อยนึงนะคะ ตอนนี้นะคะ แถวบ้านพี่นุ้ยนะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ วันนี้นะคะ ตัวช่วยของเราคือที่หนีบแบบนี้นะคะ เราจะใช้ที่หนีบแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเราใส่เวลาเราจับนะมันจะได้ไม่แตกนะคะ เกี๊ยวจะได้ไม่แตก เกี๊ยวจะได้ออกมาดูสวยนะคะ ตอนนี้นะคะพี่นุ้ยคิดว่าน้ำมันมันน่าจะร้อนแล้วนะคะ นะคะ ร้อนแล้วจริงๆด้วยนะคะ เรานะคะจะทำการนะคะ ใส่โบก่อนเลยนะคะอันดับแรกนะคะ นี่เลย นะคะ นี่เลยนะคะ โบของเรานะคะ นี่นะคะ เราก็ต้องดูนะคะ ต้องใส่แบบพอดีพอดีนะคะ ไม่งั้นโบมันจะติดกันนะคะ แล้วมันก็จะทับกันนะคะ แล้วมันก็จะออกมาไม่สวยนะคะ นี่นะคะ เห็นไหม นี่ไงโบของพี่นุ้ยสวยไหม นะคะ สวยมากเลยนะคะ ทุกๆคน นะคะ เราต้องรอนะคะ ต้องรออีกสักแป๊บหนึ่งนะคะ เกี๊ยวนี่นะคะ จะเป็นอะไรที่สุกง่ายมากนะคะ เราต้องกลับนะคะ ไม่งั้นมันจะ ดำเลยนะคะ ไม่งั้นจะดำเลยนะ พี่นุ้ยขอบอกนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมแป๊บเดียวเหลืองแล้วนะคะ นี่เลยโอ้โห สีเหลืองแบบ สีเหลืองแบบน่ารับประทานมากๆนะคะ จากนั้นนะคะ พี่นุ้ยก็จะหยิบนะคะ ใส่กระชอนนะคะ วางใส่กระชอนเพื่อให้น้ำมันมันสะเด็ดนะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยนะคะ ขอเวลาทอดสักแป๊บนึงก่อนนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมเห็นน้ำมันไหมน้ำมันเริ่มเริ่มจะขุ่นบ้างแล้วนะคะ ขนาดว่าเรานะคะ เราขูดแป้งออกนะคะ เราขูดแป้งออกนะคะ ถ้าเราไม่ขูดแป้งนี่คือ พี่นุ้ยคิดว่าน่าจะทอดได้ประมาณสองกระทะนะคะ สองกระทะแล้วก็ต้องเปลี่ยนน้ำมันใหม่นะคะ นะคะ เกี๊ยวทอดของเรานะคะ ที่พี่นุ้ยทำนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบฝอยๆนะคะ แบบว่าที่พี่นุ้ยหั่นนะคะ ที่พี่เอ้ยไม่ใช่ ที่พี่นุ้ยเอากรรไกรตัดนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ นี่ก็น่ากินนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นโบนะคะ โอ้โห น่ากินนะคะ กรอบนะคะ นี่นะคะดูนะคะทั้งหลังก็กรอบนะคะนี่เลยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะมาลองให้พี่กดชิมกันนะคะว่ามันจะอร่อยหรือเปล่านะคะ
โอ
นี่นะคะพี่กด้
ย
ดู จับจับถือถือให้หน่อย
อืม
หุยโอ้โห พี่กดลองลองลอง
ให้กินอย่างเดียวเนี่ยไม่มีอะไรจิ้มเลยเหรอ
นี่แหละลองกินเปล่าๆดู นอนเป็นไง
อื
หืม
อก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
ให้ชิมแค่นั้นแหละพอแล้วให้ชิมอันเดียว พี่นุ้ยจะเอาไปขาย นี่พี่กดลอง ลองเป็นฝอยๆ เป็นฝอยๆเป็นไงเหมือนกับที่เขาใส่ในเย็นตาโฟไงพี่กด
พูดถึงแล้วหิวเลย
อือหือ
กินเล่นได้เลยอ่ะ
อือหือ อืมนะคะก็อย่าลืมนะไปกดติดตามให้พี่กดด้วยพี่กดสร้างช่องใหม่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
ช่องอะไร
ตั้งกด ดี ไอ วาย ครับผมอย่าลืม ไปช่วยพี่กดกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
วันนี้ปล่อยคลิปไปแล้วใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าคนไหนยังไม่ได้ดูนะคะก็เดี๋ยวพี่นุ้ยจะขึ้นลิงก์ช่องพี่กดไว้ให้นะคะท้ายคลิปนะก็ไปช่วยกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์พี่กดด้วยนะคะ เดี๋ยวนะคะพี่นุ้ยต้องขอเวลานะคะใส่ถุงนะคะแพ็คนะคะเอาไปขายดูว่าเราจะขายได้หรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะพี่นุ้ยก็แพ็คใส่ถุงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เลยนะคะตอนนี้เราจะทำการไปขายกันนะคะไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่านะคะไม่รู้ว่าจะมีคนซื้อเราหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าวันนี้จะมีใครซื้อของเราบ้างนะคะเป้าหมายแรกเจอแล้วพี่เติ้ล เติ้ล เติ้ล ซื้อเกี๊ยวทอดไหม ถุงละสิบบาทมาเร็ว พี่เติ้ลมีตังค์ซื้อเปล่า
เนื้อกล้องมาขนาดนี้กูต้องซื้อแล้วแหละ
เออมีตังค์ซื้อหรือเปล่า โอ้ยมีมีกับมีกระเป๋าไหม
ซื้อถุงแถมถุงเหรอ
ถุงละสิบบาท นะเอาแล้วนะคะตอนนี้ มันมีมันมีมันมีสามอัน เอ้ยมันมีสามแบบ แบบว่าเป็นเป็นกลีบโบแบบนี้กับโบแบบนี้แล้วก็เป็นฝอยๆแบบนี้แล้วแต่แล้วแต่พี่เติ้ลนะคะ
เกี่ยวอะไรกับไอ้อย่างงี้วะ
นี่เลย เอา
มีหมูปะเนี่ยไอ้ไง
ไม่มีเลย มันยุคประหยัดพี่เติ้ล
มันแตกต่างกันไหนโบกับไอ้ไอ้อะไรเนี่ย
มันแค่มันแตกต่างแค่รูปแบบมันเฉยๆ
เอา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  เฮ้ยนับชิ้นมันเนี่ยไม่เท่ากันวะ
เท่าเท่ากันหมด เอาแล้วนะพี่เติ้ลเริ่มลังเลแล้วขนาดขนาดยุคประหยัดนะฮะ
ชิมก่อนได้ไหม
อ้าวนั่นชิมไปแล้วนะฮะ มันอร่อย
อ๋อ เอาเอานี่ดีกว่า
ว้าวเอาเอาชิมอันนี้แต่เอาอันนู้น
เอาเอาลองถุงก็ได้เอา
<laughs> นะคะเราก็ได้ประเดิมแล้วนะคะพี่เติ้ลประเดิมให้เราแล้ว
ประเดิมเลยเนี่ย
ยี่สิบบาทนะคะประเดิมให้เราแล้วนะคะ กินกี่คนอะ
อะไรวะ เราเรียกโยมมากิน
อ๋อ กินสองคนไงโย น้ำจิ้มเอาไหม
เอาดิ
อ๋อ เอาเลยนะคะ หยิบหยิบน้ำจิ้มได้เลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทางนู้นนะคะ ไปเจอคนงานก่อสร้างนะคะ นะคะก็ขอบคุณพี่เติ้ลด้วยช่วงนี้พี่เติ้ลไม่ได้ถ่ายคลิปเหรอ หรือว่าเก็บตัว
ไม่ได้ถ่ายครับ เพราะว่า ตอนนี้พี่เติ้ลกำลังทำธุรกิจอยู่
อ๋อก็เลย
ครับ
แต่จะเห็นอยู่ในคลิปของพี่นุใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ในในช่องอาจจะลง ลงเป็นอัปเดต เรียกว่าได้ใกล้เป็นโรงงานละ
โอ้โหเดี๋ยวเราจะต้องไปดูพี่เติ้ล
เพราะว่าส่งเยอะ
พี่เติ้ลจะเปลี่ยนสถานะเป็นนักธุรกิจแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่เติ้ลมากๆนะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะไปขายคนงานก่อนนะคะ
ครับ
เราก็จะมา งานก่อสร้างกันนะคะ เราก็จะมาขายเขาไม่รู้เขาจะซื้อเราหรือเปล่า นะคะ
มีของมาชิมก่อนมาขาย
อ้าวก็ต้องขายถ้าชิมอิ่มแล้วก็ไม่ได้ซื้อดิ
ต้องมีให้ชิมก่อนนิดนึง
เออ
งั้นมึงไม่ได้ตังค์กูหรอกไปเถอะ
ไม่ได้ตังค์อยู่แล้วไม่มีตังค์มาไม่ใช่เหรอ <laughs> ฮะ
กินได้แล้วไอน่ะ
กินได้ทำไมจะกินไม่ได้เนี่ย
ไอกินได้เหรอ
เอาถือเป็นพรีเซนเตอร์ให้หน่อยดิ
พรีเซนเตอร์โอ้โหยายนวลติดใจไอ้นั้นอ่ะไอ้
น่ะเมื่อเมื่อกี้เรามอง
กล้วยทอดอ่ะวันนี้ไปเอากล้วยทอดเอาไปเอากล้วยมาสองหวีจะให้ทอด
นั่นนะฮะ ติดใจกล้วยทอดพี่นุ้ยแล้วที่พี่นุ้ยถ่ายกล้วยทอดนั่น พี่นุ้ยไม่ได้ไม่ได้ถ่ายคลิปเอ้ยที่ทอดขายไม่ได้ถ่ายคลิป
อันนี้มึงผูกโบมาด้วยเหรอเนี่ย
เอามันมีโบสองอันนะเนี่ยดูดิมันมีสองแบบเห็นไหมแล้วก็มีแบบฝอยๆนะเห็นไหมเนี่ย
เหมือนเรื่องมาก
มันนั่งทำต้องนานอะ เยเล่ซื้อไหม
อะไร เดี๋ยวก่อน
ไม่เดี๋ยวเราซื้อเลยหนูถ่ายคลิปอยู่เนี่ยจะได้หมด
อือหือกรอบมาก
ไม่ไหวแล้วเหงือกกูไปล่อกระดูกไก่เลือดเดินมาเมื่อเช้าเนี่ย
อ่ะเฮียยากินหน่อยดิ
ไม่ใช่เลย
นี่นะมีมีให้ช่างชิมด้วยนะนี่
อันนี้มีน้ำจิ้มแถม
มีเนี่ยน้ำจิ้มอยู่นี่ไง
อร่อยไหมน้ำจิ้มอ่ะ
อร่อยดิ น้ำจิ้มแม่ประนอมซื้อเข้ามา ไม่ได้ทำเองหรอก
อืม
วันดีๆมันก็เอาได้แต่เว้ย
กรอบอร่อย
อ่าเห็นไหม เออ เอาสิบบาทแล้วนั่นน่ะถุงนึงนั่นน่ะ
ไปเก็บเงินส่งใคร
คนพี่หนู
กรอบ ฟังฟังฟังเสียงเคี้ยว
เมื่อ
อ่า เออ
เนี่ยเลือดเนี่ย รอกระดูกไก่เมื่อเช้าเออ
แค่ก็แค่แง่นะซื้อไปสามถุงเลยนะฮะตอนนี้นะก็มาขายให้เขาแล้วนะฮะนี่ช่างมอสพี่มอสนะพี่มอสจะเปิดช่องด้วยนะเนี่ย
กบมอสใส่ซิ่งครับ
กบมอสสายซิ่งฮะนี่
ขายไงเนี่ย
ถุงละสิบบาทแล้วแต่จะเอากี่ถุง
แล้วหมดแล้วไอ้นั่นเหลือเท่านี้
เหลือแค่นี้แหละหมดแล้ว
เอาแล้วเหมาหมดเลย
นี่นะ
อร่อยปะเนี่ย
อร่อยอร่อยนะฮะน้ำจิ้มอยู่ในนี้นะคะนี่
อันนี้ใครเป็นคนทำเนี่ย
ทำเอง
ใช่เปล่า
ทอดเองใช่
ใส่นี้นะ
นะ ใส่เลยนะฮะ
สองถุงเท่าไหร่อะ
สองถุงยี่สิบบาท
สองถุงสิบบาทหรือยี่สิบ
ยี่สิบบาท
อ้าวนึกว่าสิบบาท
วันนี้นะคะเราก็จะได้ตังค์นะคะ
ตังค์มีป่ะไม่รู้เลยไม่รู้ตังค์
โอ้โห โอ้โห ตังค์มีเยอะแยะเลย นี่นะคะดีได้แล้วนะ นี่นะคะก็ขอบคุณนะพี่มอสจะสร้างช่องแล้วเนี่ยต้องไปกดติดตามให้พี่มอสเขาด้วยนะคะกดมอสไซซิ่งนะเดี๋ยวลองก่อนเลย ลองเลยอร่อยเปล่าสามมัดเป็นโบมาอย่างสวยงามเลยนะคะเนี่ยพี่นุ้ยมัดมาโอ้โหกว่าจะได้
กว่าจะได้แต่ละอันนี่นานไหมเนี่ย
กว่าจะได้แต่ละอัน
เทเลย
โอ้ยราดอย่างนั้นเลยหรือ
เทลงไปเลย
ฮะ
พอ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 
เทเลยแล้วมันจะมันจะทั่วกันหรือน่ะ
ใส่แค่ลองลองอันเดียวก่อน
ลองอันเดียวก่อน อืมโอ้โหโอ้โหกรอบกรอบกรอบโอ้โหสุดยอดอร่อยนะ
อือหือ อร่อยครับ
นะวันนี้พี่นุ้ยก็กลับบ้านแล้วนะคะขายหมดแล้วนะคะพี่นุ้ยก็ใส่หมวกเห็นไหมเดินตากแดดนะคะขายของนะคะเราก็พี่นุ้ยก็สอนนะในครัวสายแดกนะคะสอนทำเกี๊ยวนะคะ ว่าพับยังไงทำอะไรยังไงแล้วก็ไปขายได้กำไรด้วยนะคะ ง่าย ๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ ในช่อง NNKChannel คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมไปกดติดตามให้กับช่องพี่กดด้วยนะคะ ช่างกด ดี ไอ วาย นะคะพี่กดเปิดช่องใหม่แล้วนะคะ